สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า V88SK ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแพรวฝ่ายขาย V88 นะคะ แพรวประจำอยู่ที่สาขาลาดบัวหลวงนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ สวัสดีคุณลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องทาง YouTube ของแพรวด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ารถกระบะมือสอง V88 สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะวีโก้แชมป์นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Smart Cab เปิดได้นะคะ รถปี 2015 นะคะโฉมตัว J นะคะ คันนี้มาในระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ท่านไหนนะคะที่เป็นสาวกโตโยต้านะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ คันนี้สีขาวสวยๆเลยนะคะ สภาพเดิมๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้เครื่อง 2,500 ซีซีดีเซลนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ โทรสอบถามแพลวได้นะคะ ที่เบอร์ 0962599945 นะคะ หรือว่าแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะที่ 39PRAW นะคะ คันนี้นะคะ เป็นโฉมตัว J นะคะ ลูกค้าไฟท้ายสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ตอนนี้นะคะ V88 SK ของเรานะคะ มีโปรโมชั่นมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ ใครที่ออกรถ V88 วันนี้นะคะ รับส่วนลดทันที 10,000 บาทนะคะ พร้อมบัตรกำนัลนะคะ เติมน้ำมันอีก 1,000 บาทด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ รีบโทรกันเข้ามาเลยนะคะ คันนี้นะคะ เหลือเพียงคันเดียวแล้วนะคะสำหรับวีโก้สีขาวคันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมลูกค้า คันนี้นะคะ ขายเพียง 419,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่ดูมาจาก YouTube แพลวนะคะ รับส่วนลดทันทีไปเลยนะคะ 10,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ท่านไหนนะคะที่สนใจหรือว่าญาติพี่น้องเพื่อนต้องการหาวีโก้ตัวนี้อยู่นะคะ ลองแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ทาง V88 ของเรานะคะ มีค่าแนะนำให้สูงสุดถึง 10,000 บาทเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรหาแพลวได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นชาวนาเกษตรกรนะคะ รับเหมาก่อสร้าง พนักงานรับสดหรือว่าเงินเข้าบัญชีนะคะ คันนี้นะคะ พร้อมจบในคันเดียวแล้วนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ มีแอร์แบ็กให้ 1 คู่นะคะ สามารถฟังเพลงฟังวิทยุได้ปกติเลยนะคะ คันนี้กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ทำความสะอาดง่ายนะคะ ลูกค้ารถของเราทุกคันนะคะ พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ลูกค้าผ่อนหมดสามารถโอนเล่มได้แน่นอน 100% นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจโทรหาแพลวได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0962599945 นะคะ V88 SK ของเรานะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8:30 น.จนถึง 17:30 น.นะคะ หรือว่าท่านไหนนะคะ ไม่สะดวกมานะคะ สามารถโอนจองทางออนไลน์ได้นะคะ V88 SK ของเรายินดีต้อนรับนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ อย่ารอช้านะคะ โทรหาแพลวได้เลยนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ